คุณชัญพักษ์เหลาฮิรัน ผู้บริหารสาวคนเก่งเจ้าของธุรกิจ IB SKINCARE ผลิตภัณฑ์ที่นำเข้าจากประเทศเกาหลี ได้รับกระแสตอบรับที่ดี นำแบรนด์เติบโตไปกว่า สิบ ประเทศ จนได้รับรางวัลสุดยิ่งใหญ่แห่งปี THBA สองพันยี่สิบสาม Thailand Health and Beauty Awards สองพันยี่สิบสาม จากรายการอายุน้อยร้อยล้าน X Win Win พี อาร์ Plus พร้อมเผยเคล็ดลับความสำเร็จในงาน
ชัญพักษ์เหล่าฮิรันนะคะ เป็นผู้บริหารของแบรนด์ IB SKINCARE นะคะ ซึ่งเป็นแบรนด์ที่นำเข้าจากประเทศเกาหลีค่ะ รางวัลนี้ก็เป็นรางวัลแรกนะคะ เพราะว่าในชีวิตตัวเองก็ยังไม่เคยรับรางวัลหรือว่าไม่กล้าที่จะรับรางวัลที่ใดเลย เพราะว่าเราเป็นคนกลัวแบบกลัวไมค์กลัวกล้องอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราพูดไม่เก่งอะค่ะ แต่ว่าวันนี้เรามั่นใจมากขึ้นนะคะ เพราะว่าแบรนด์ IB SKINCARE ของเรานะคะ วันนี้ประสบความสำเร็จมาก คือเราไปเจาะกลุ่มในของตลาดนะคะ บาเลน ดูไบ เมียนมา คัมโบเดีย เวียดนามนะคะ ได้ประสบความสำเร็จ วันนี้ก็เป็นวันที่มารับรางวัลนี้เพื่อเป็นรางวัลให้กับลูกค้าของเราทุกคนด้วยค่ะ ยอดขายโต โตมาก โตจนแบบว่าเรารู้สึกว่ามันน่าจะไปได้อีก และแผนในปีหน้าของเรานะคะ แบรนด์ IB SKINCARE นะคะ ตอนนี้ก็มีผลิตภัณฑ์ที่เราแลบอยู่ที่ในประเทศเกาหลีอยู่นะคะ วิจัยอยู่นะคะ แล้วก็จะเป็นผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวกับกลุ่มสิวโดยตรงนะคะ ปีหน้า สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนี่ย แบรนด์ IB SKINCARE มาจะมาจัดจำหน่ายในประเทศไทย เนื่องจากว่าลูกค้าติดต่อเข้ามาเยอะมาก แล้วเราก็จะไปอยู่ในกลุ่มของพวกแบบ Modern Trade ทั้งหมดในประเทศไทย แล้วก็จะทำ Marketing ในประเทศไทย แล้วก็เปิดรับ partner ในประเทศไทยเพิ่มค่ะ ถ้าเทคนิคของแบรนด์ IB SKINCARE เองเนี่ยทำอะไรแล้วแบบจริงจังมุ่งมั่น ถ้าทำไม่ได้เราก็จะไปทำซ้ำๆจนกว่าเราจะได้ แล้วก็เข้าใจอะค่ะ จนมาถึงทุกวันนี้เราก็ทำมาทั้งหมด แปด ปีแล้ว แปด ปีนี้ยอดขายเราไม่เคยตก และก็ขยายไปในกลุ่มประเทศต่างประเทศมากขึ้นนะคะ ทั้งหมดตอนนี้ IB ก็ แปด ประเทศแล้วนะคะ เลยปีหน้าก็เลยหันกลับมาทำ marketing ในประเทศไทยเพิ่มด้วยอะค่ะ ติดต่อทาง Facebook ได้นะคะ IB Official ค่ะ Official Thailand นะคะ ถ้า search ไปจะเยอะมากนะคะ ก็คือให้เป็นอ่า IB Official Thailand Only นะคะ เพราะว่ามันจะขึ้นหลาย ๆ ประเทศเลยนะคะ ก็ฝากติดตามผลงานด้วยนะคะ แล้วก็ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด บุกอีก สอง ประเทศให้ได้ครบ สิบ ประเทศค่ะ